อัฏฐังคิกมรรคสำเร็จได้ด้วยอัปปมาทะ ยอดแห่งกุศลธรรม ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้า มีสองเท้า มีสี่เท้า มีมากเท้าก็ดี มีรูป ไม่มีรูป มีสัญญา ไม่มีสัญญา มีสัญญาก็หามิได้ ไม่มีสัญญาก็หามิได้ก็ดี มีประมาณเท่าใด ตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ย่อมปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดาสัตว์เหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย กุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่ง บรรดามีกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น มีความไม่ประมาทเป็นมูล มีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลง ความไม่ประมาทย่อมปรากฏว่าเป็นเลิศกว่าบรรดากุศลธรรมเหล่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นสิ่งที่ภิกษุผู้ไม่ประมาทพึงหวังได้ คือเธอจักเจริญกระทำให้มากซึ่งอริยอัฏฐังคิกมรรค